มาครับ ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะ ใช้ เอ เค ที่มันติดเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับมา ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราเอา เอ เค ที่มันติดเครื่องยิงลูกระเบิดแล้วขูดรีดประสิทธิภาพมันออกมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะฟาร์มได้เร็วขึ้นมากแค่ไหนนะครับ อันนี้คือ เอ เค ที่ติดเครื่องยิงลูกระเบิดหรือขว้างลูกระเบิดนะครับ สกิลนี้เนี่ย มันหายากระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นพิมพ์เขียวเนี่ย ระดับหายากมันก็ไม่ใช่ว่า drop ง่ายๆนะ ถ้ามัน drop แบบโอ้โหเปิดครั้งเดียวแล้วเจอเลยก็คือว่าคุณโชคโชคดีแล้ว ผมไม่อยากให้ skill เนี่ยมันหายไปนะครับ ข้างบนเนี่ยเราก็จะใช้ลูกระเบิดหนึ่งลูกหรือสองลูกก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ โอ้แย่จังครั้งนี้ผมไม่ได้เอามีดบังตอมาด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้สอนท่านผู้ชมมากนะ เอาเป็นว่าเราจะสอนแค่แสลงมันควงสองครั้งได้แล้วกันนะครับ เราเรามาลองดีกันดีกว่า ไป อย่าชิดกำแพงมากนะครับ โอเค เราก็วิ่งไปเลยครับ อย่าชิดกำแพงครับ เดินออกไปด้านนอกนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะใจเย็นๆ วิ่งไปตรงกลางครับ วิ่งไปตรงกลางเลย ไม่งั้นจะติดนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเช็คเลือดดีๆ ถ้าเลือดมันต่ำกว่าครึ่งเนี่ยเราเพิ่มเลือดเลยครับ อย่าไปสนอะไร โอเค เราหย่อนลูกระเบิดไปหนึ่งลูกก็ได้นะครับ อ่ะ หย่อนไปหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็กดออกจากเกมได้เลยนะ สำหรับใครที่ไม่ไหวอ่ะนะครับ ก็กดออกจากเกมไปได้นะครับ แล้วก็ค่อยค่อยกลับมาเริ่มใหม่ โอเค พอเรากดออกจากเกมแล้วนะครับ แล้วเราก็กดเข้ามาใหม่ คือมันใช้ได้ทั้งโหมด hard แล้วก็โหมดธรรมดานะครับ เราวิ่งไปแล้วก็หย่อนลูกระเบิดหนึ่งลูกนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้าในโหมด hard เนี่ยเราไม่สามารถฆ่ามันตายได้ในนัดเดียวนะครับ แล้วก็จะ หย่อนระเบิดเพื่อให้ซอมบี้ตัวเล็กเนี่ยมันหายไปหมด แล้วเราก็จะฆ่าตัวอ้วนนะครับ ตัวอ้วนเนี่ยเราก็จะค่อยๆฆ่าไป อืม มันก็จะเหลือแค่ตัวอ้วนแบบนี้ นะครับ ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะ สอนท่านผู้ชมเนี่ยควงสองครั้งนะครับ โดยแสลงนะครับ แสลงเนี่ยควงง่ายมาก นอกจากแสลงที่มันควงง่ายแล้วเนี่ย มันก็ยังมี มีดบางตอนะครับ มันจะมีมีดบางตอ แต่มีดบางตอเนี่ยเราต้องแต่งมาโอ้โหแบบเทพมากเลยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เทพเนี่ยมันเป็นยังไง พิมพ์เขียวอะไรมันถึงจะมันก็จะมีมีดชำแหละกลยุทธ์กับอ่าเป็นมือจับนักล่านะครับสองอันนี้โอ้โหแบบนั้นนะเอามาควงสองครั้งเนี่ย ดีนะครับดีมากๆเลย แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แบบจะๆเลยนะครับโอ้ยไม่มีอะ พิมพ์เขียวเนี่ยก็หายากซะเหลือเกินครับก็ใช้แสลงนะครับแสลงเนี่ยก็เป็นแบบมิตรภาพของมือใหม่นะครับมันควงได้สองครั้งนะครับเราจะเห็นได้ว่าซอมบี้ตัวเล็กเนี่ยหายไปหมดเลยนะ ก็ถ้าลงในโหมด hard เนี่ยเราก็คุ้มค่านะที่จะเสียหนึ่งลูกนะครับ เออสองครั้งไปเรียบร้อยสองครั้ง นั่นแหละค่อยๆทำ หนึ่งสอง พี่เบิ้มมาแล้ว อันนี้เนี่ยเราก็ควงกับยักษ์ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะเกร็งนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่มันอาจจะโอ้ยโดนแน่โดนต่อยแน่อะไรประมาณนี้มันอาจจะเกร็งนะครับ เพราะว่าเราไม่ชินไงครับการควงสองครั้งมันก็ใช้เวลานานนะครับ ใจเย็นพังแล้วพังแล้ว พังแล้ว เฮ้ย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  ยักษ์พวกนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ยักษ์เนี่ยมันเป็น ตัวแช่แข็งมันเดินได้ คือเอาจริงๆนะครับเราหย่อนลูกระเบิดไปสองลูกมันก็จบเรื่องแล้วนะ อันนี้เผื่อใครที่มีลูกระเบิดลูกเดียวนะครับแต่ว่าอยากประหยัดไงมันก็หย่อนลงหนึ่งลูกแต่ถ้าในโหมด hard เราแค่จะหย่อนแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะเราจะไม่ใช้ถุนระเบิดนะครับเพราะว่ามันเกินไปการเอาของเนี่ยก็โอ้ยาก โดนแล้ว ใจเย็นใจเย็นเออนั่นแหละ เปิดเข้าไปเนี่ยเราก็จะใช้อาวุธที่มันตีแรงๆนะครับเข้าไปแล้วเข้าไปสอย สอยอ่าดาบสอยดัก ตัวนี้หนึ่ง อ่ะ แล้วก็กินอาหารนะครับหรือว่าเพิ่มเลือดไปนะครับเพิ่มเลือดไปหนึ่งแล้วก็เราจะระเบิดลงเลยนะครับจับจังหวะให้ได้ ความจริงมันมีมันมีหนักกว่านี้อีกนะความจริงมันมีหนักกว่านี้อีกคือเราวิ่งเข้าไปด้านในนะครับแต่ว่าผมก็เอาแบบไม่ไม่รุนแรงมากอ่ะ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยแล้วกับบั๊กกำแพงเนี่ยผมเหนื่อยแล้วอ่ะขอยิงไปแล้วกันนะใช้หน้าไม้ยิงไปเลย ในโหมด hard ก็ยิงได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะต่างกันเล็กน้อย ตรงที่มันเกาะหนาขึ้นแล้วมันก็จะวิ่งได้นี่นะครับ เอาจริงๆถ้ามี เอ เค ติดเครื่องยิงลูกระเบิดผมว่ามันประหยัดลูกระเบิดลงไปได้นะ มันประหยัดได้ถ้าเป็นในโหมดธรรมดาก็เราจะโยนไปที่สามลูกใช่ไหมมันมันมันไม่เหมือนเดิมครับครั้งนี้ก็จะหย่อนไปที่สองลูกนั่นเองนะครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดแต่ว่าอันนี้มันเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมันก็เหมือนกับถุนระเบิดนะครับตัวนี้ก็คือมันลดโอกาส drop ด้วยนะ มันลดลดโอกาส drop ของ ของหายากด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะ แต่ก่อนผมก็คิดอยู่นะที่จะไป ไปเกาะแห่งความตายใช่หรือเปล่าใช่เกาะแห่งความตายนะครับแล้วก็ไปประดิษฐ์อาวุธนะครับ ผมก็มีแบบโครงการพันล้านเลยนะครับที่จะไปประดิษฐ์อาวุธที่นั่นนะครับประดิษฐ์อาวุธมาใช้แต่ว่าการประดิษฐ์อาวุธแต่ละอันเนี่ยอุ้ยค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากเลยนะครับกว่าจะได้มา ไทเทเนียมสิบอันอะไรพวกนี้นะครับวันหนึ่งเนี่ยประดิษฐ์ได้สองกระบอก โอเคเรามาควงสองครั้งกันดีกว่าครับควงสองครั้งอันนี้มันก็ ไม่รู้ว่าใครมีวิธีที่ดีที่สุดไหมนะน่าจะตีไปเลยแล้วกันแต่ของผมเนี่ยก็จะใช้การควงสองครั้งแบบนี้นะครับ ฟันไปหนึ่งครั้ง แล้วก็หลบแล้วก็ฟันไปสามครั้งครับ สรุปก็คือเราโดนตีหนึ่งครั้งแต่ว่าเราฟันไปได้สี่ครั้งนั่นเองนะครับ ถ้ามันใกล้ตายเนี่ยเราก็จะฟันได้สองครั้งดูนะครับอันนี้คือเลือดห้าสิบห้า เดี๋ยวนะมันไม่โดนเนี่ย นั่นแหละเราก็จะไม่โดนต่อยนะครับ ลองอีกทีลองอีกทีเลือดห้าสิบอ่ะ โอ้โหยังโดนเหมือนเดิมไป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  ต่อไปตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถใช้คาตานะได้นะครับหรือว่าอาวุธระยะไกลเช่น ป้ายจราจรมี เคียวนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเราจับจังหวะดีๆค้อนมันก็ถึงนะครับแต่ถ้าเราจะไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ มันให้แค่ตัวเดียวครับอย่างน้อยก็ได้สอยอ่ะก็ดีอ่ะ เข้าไปล่อเนี่ยมันก็เป็นเบสิกอยู่แล้วนะครับเราก็จะยังไม่ได้กดล่อ กดย่องนะครับพอมาถึงตรงนี้เราก็ค่อยกดนะครับ ทำแบบนี้มันก็จะไปได้เร็วนะครับ ครั้งนี้ก็จะวิ่งกลับไปเลยเออวิ่งกลับไปเลยนะครับ มันมันมันกลับไปได้แล้วก็มาพอมาถึงระยะหนึ่งเนี่ยเราค่อยค่อยๆกดย่องนะครับแบบนี้มันก็จะไปได้เร็วนะครับแล้วก็เอาปืนมาใส่ ทำไมต้องเอาปืนมาใส่ด้วยอ่ะก็ มันจะได้เร็วนะครับเพราะว่าการล่อเนี่ยก็ต้องทำให้มันเร็วๆนะครับช้าไม่ได้ เราก็จะใช้ปืนเรียกนะครับถ้ามันอยู่ไกลมากๆเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ปืนเรียกมันออกมา มาถึงจุดที่มันใกล้สำคัญแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยติดบ่อย ไม่ว่าจะเป็นล่อเก่งหรือว่าไม่เก่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะติดบ่อยเหลือเกิน อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ตรงนี้เนี่ยโอ้ รุ่นปราบเซียนตรงนี้นะครับ ก็ระวังดีๆนะครับ อันนี้เราจะชิดด้านนอกเลยนะ ชิดด้านนอกแบบนี้นะครับ เข้าไปใกล้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวอ้วนมันเห็น ห้องนี้เนี่ยทำเอาหวั่นไหวได้เลยนะครับ เพราะว่ามันวิ่งมาเยอะเหลือเกินนะครับ ทำเอาหวั่นไหวเลย ล่อครั้งแรกเนี่ยโอ้โห เยอะไปไหนนะครับ แต่ถ้านั่นว่าเยอะแล้วนี่โอ้โห ยังจี้อ่ะ มันเยอะเกินไป ห้องนี้ก็คิดว่าจะไม่รอดแต่ก็รอดครับ ตรงนี้ก็รอดเหมือนกัน ตรงนี้อู้ยไม่รอดไม่รอดเนี่ย ก็รอด โอ้ย รอดตลอดเลยเนี่ย ตรงนี้ก็อุ้ยอุ้ย หวาดเสียวตลอดครับ ตลอดทางเลยนะครับ การล่อ แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้ ชินแล้ว มายังไงก็มาเถอะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมาผสมด้วยนะครับ ก็ยักษ์เนี่ยเลือดห้าร้อยใช่ไหมครับ ลูกระเบิดก็ครั้งละสองร้อยก็หย่อนไปสองครั้งนะครับ ก็จะหย่อนไปสองครั้งกดรัว ไม่ได้หย่อนไม่ได้ ค่อยๆขยับไปนะครับ มือต้องเบาๆ ค่อยๆขยับไปนะ กดรัวๆ ไม่ได้ ค่อยๆขยับออกไป ขยับออกไปนั่นแหละ กดรัวๆสองครั้ง สองครั้ง เออ นั่นแหละ บึ้ม บึ้ม เหลือแค่ยักษ์ โอเค แล้วความจริงเนี่ยมันต้องใช้สามลูก แต่ว่าเล็กๆน้อยๆครับ เอ เค ช่วยเราได้ ประหยัดไปหนึ่งลูกนั่นเองนะครับ โอเค ก็ด้านในก็เราจะใช้ เอ เค นะ ครั้งนี้เนี่ย คลิปนี้เราจะเน้นไปที่ เอ เค นะครับ ครั้งนี้เราจะใช้ เอ เค เข้ามาร่วมฟาร์มนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ใช้ค้อนไปรอบหลังไปด้วย ชั้นแรกนะครับ เราจะไม่ยิงแบบตรงๆนะครับ เราก็จะมาตรงนี้ แล้วก็ผ่านมาตรงนี้อีก ลงมานี่เล็กน้อย เราจะตีก็ได้นะครับตรงนี้ แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะเล่นล่อไม่ต้องตี แต่ว่าถ้าไม่เล่นล่อตีเลยครับ รอจังหวะสักหน่อย เราก็จะไปเอานายด้านล่างนี่มาด้วยนะครับ ทำไมต้องทำให้มันเป็นยุ่งเรื่องยุ่งยากเลยนะ หมด หมดทุกตัวแล้ว แน่นอนว่ามันโดนตัวเองด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องมีเกาะดีระดับหนึ่ง เอาเป็นเกาะทหารเลยนะ แล้วก็มาเล่นแบบนี้นะครับ ครั้งนี้ก็ไม่เหลือ ไม่รู้ว่าจะเหลือเกาะไหมนะครับ มา อ๋อ เลือดเขาเหลือสอง ถ้า ถ้าใช้เคียวไปก็น่าจะ ฆ่าเขาได้ อันนี้ชุดมันน่าจะเกินไปแล้วนะครับ แน่นอนว่าการเล่นแบบนี้ก็เปลืองชุดนะครับ ความคุ้มค่าก็คือเร็ว แต่ว่าเปลืองชุดนั่นเองนะครับ ระเบิดมันไม่ได้แรงจนแบบจะทำให้เราตายในนัดเดียวได้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่ชุดไม่ดีก็อาจจะปิวได้นะครับ ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง เพราะว่าอันนี้ก็คือหนึ่งร้อยนะ แต่งมีดบังตอแล้วนะครับ มีดบังตอก็จะแต่งประมาณนี้แหละครับผม แล้วมันก็จะควงสองครั้งได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ อ่ะ แล้วเรามากลับมาที่การล่อกันดีกว่าครับ ไป ถ้าในโหมด hard เราจะยิงพวกนี้ทิ้งเลยนะ มันไม่มี มันไม่มีความจำเป็นนะที่จะล่อหมดทุกห้องนะครับ อันนี้ก็คือ ผมแบบ ให้อารมณ์แบบว่าผมเป็นนายทุนใหญ่อะเนี่ยประมาณนี้ อันนี้ก็คือควงสองครั้งได้นะครับ ง่ายด้วย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เอ้ย มันง่ายนะครับ แบบนี้ค่อนข้างง่ายเลย ไม่โดนต่อยด้วยนะครับ แล้วมันเหมาะที่จะมาสู้กับยักษ์ด้วยนะ เพราะว่ามันทำง่ายมากนะครับ ติดคิบ่อย แล้วก็ควงสองครั้งได้ง่ายๆเลย มันดีกว่าแสลงเลยนะ แม่ ควงสองครั้งก็สนุกเกินครับ มีด มีดจะพังแล้ว เปิดห้องนี้ แล้วก็ตามมาด้วยห้องนี้ แน่นอนว่าต้องจ่ายค่าผ่านทางด้วยครับ ตรงนี้ ก็จ่ายค่าผ่านทางเป็นโดนต่อยครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่นี่มันไม่ได้โดนต่อยมากนะครับ โอ้โห เข้าไปล่อด้านในไม่ได้ เสียดายจัง ครั้งนี้ผมน่าจะลืมปรับตรงนี้ให้มันเป็นวิ่งเร็วนะครับ ถ้าเป็นวิ่งเร็วเนี่ย เราก็อาจจะไม่ได้โดนต่อยขนาดนี้ ผมอยากลองอะไรใหม่ๆด้วยนะ ครั้งนี้เนี่ยก็จะเอาเป็นแบบใช้ เอ เค เลยแล้วกันนะครับ เอ เค แทนลูกระเบิดเลยแล้วกัน แล้วก็จะให้เขาเนี่ยเข้ามาหาเราสักหน่อยนะครับ เข้าใกล้เราสักหน่อย ประมาณนี้นะครับ มันก็จะตัวนี้มันก็จะอยู่ด้านหน้าของเรานะครับ เพราะว่า ไม่รู้สิ มันเราตั้งใจว่าให้มันอยู่ใกล้เราที่สุดนะครับ มันอยู่ประชิดหน้ากับเราเลย ผมก็อยากลองเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ใช้ลูกระเบิดเนี่ย เราใช้ เอ เค นะครับ แบบโอ้ย ชั้นพวกนี้ไม่จำเป็นหรอก ต้องต้องล่อนะครับ ก็ลองใช้ เอ เค ลองลองดูนะครับ แบบชั้นที่เราไม่จำเป็นต้องล่อ ลองดู อันนี้ก็ถ้าล่อแบบหย่อนระเบิดเนี่ย เราอาจจะไม่มีนะครับ ลูกระเบิดขนาดนั้น แต่ว่าถ้า เอ เค ติดระเบิดเนี่ย มันระเบิดได้หลายครั้งนะครับ ลองดู เดี๋ยวพร้อม ตุ้ม ระเบิดแล้วนะครับ หนึ่งครั้ง หารอบสอง จัดไปแล้ว รอบที่สามมา อุ้ย เฮ้ย มัน มัน มันใช้ได้นี่หว่า เอ้ย เจ๋ง เอ เค มันยังไม่พังเลยอ่ะ เฮ้ย เจ๋ง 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 ก็จะไปเชิญตัวนี้มานะครับ แล้วก็จะเปิดกล่อง เปิดล็อกโซ่พวกนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าไปรอบหลังเขาหนึ่งที นั่นแหละ แล้วก็ค่อยออกมา ทำให้เขาเป็นจังหวะเดียวกันก่อนนะ เราชิดอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ รอให้เพื่อนเขามาก่อนนะ นั่นแหละ เป็นจังหวะเดียวกัน อุ้ย พร้อมเพรียง เต็มสิบไม่หัก โอเค สรุปก็คือ เอ เค ไม่พังครับ เอ เค ไม่พัง อ่ะ มันคล้ายๆกับถุนระเบิดนะนะครับ มันระเบิดแล้วก็มันก็จะลดโอกาส drop นะครับ ลดโอกาส drop บัตรอะไรพวกนี้เราก็ต้องมาคิดดีๆนะครับว่าคุ้มค่าไหม ถ้าเราต้องการบัตรแบบโอ้ บัตรมันขาดแคลนอะไรพวกนี้ก็อย่าทำเลยนะครับ แต่ว่า เฮ้ย เราอิ่มตัวแล้วก็คือบัตรมันเพียงพอแล้ว เราคิดว่า เออ บัตรเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้ว สามสิบ ก็บัตรแดงก็ สามสิบ อะไรประมาณนี้มันเพียงพอแล้วเราก็ทำได้นะ แบบนี้นะครับ เอ เค ยังไม่หมดหนึ่งกระบอกเลย ฟาร์มทั่วมั่วไปหมด ผมน่าจะเข้าไปฆ่าพวกนี้ให้สิ้นซาก อ้อ ห้องนี้เนี่ย เผื่อใครที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากจะเข้าไปรอบมันต้องรอบยังไงนะครับ เข้าไปมันก็คือเห็นเลย ไม่ เข้าไปทางนี้ อืม เข้าไปทางนี้ครับ แล้วเราเลือกได้ว่าเราจะตีอะไร โอ้ก็ตีพี่อ้วนดิ เออ นั่นแหละ ค่อยๆ ค่อยๆ ตีพี่อ้วน เออ นั่นแหละ อุ้ย เขาสวนมา เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะสวนนะครับ ลุย นี่มันน่าจะเกินไปครับเดี๋ยวผมขอตั้งตัวก่อน ไป อย่าชิดด้านในนะครับอย่าชิดด้านในไม่งั้นติดนะเนี่ย โห ถ้าอันนี้ยังคือยังไม่ได้ติดด้านในก็ไม่ได้ชิดด้านในนะติดนะครับ โอเคตายเนี่ยก็น่าจะ มันมันเข้าไปเอาของยากไหมน่าจะยากเท่านั้นครับ ผมเหลือไว้ตลอดอันนี้ เราลอบใหม่ได้เพื่อนตัวน้อย ไปเอาดีๆเลย มันก็ตีแรงอยู่นะ ในโหมด hard อย่างแรงเลยครับ หย่อนลูกระเบิดหนึ่งลูกแล้วก็ออกจากเกมไปเลยแล้วก็ปัดหน้าจอออกจากเกมนะครับ นี่เป็นเรื่องแบบธรรมดามาก นะครับส่วนของผมเนี่ยก็จะฆ่าให้หมดเลย โดยจะใช้ปืนเจาะเกราะด้วยแล้วก็ เอ เค ติดระเบิดนะ การใช้ เอ เค ติดระเบิดเนี่ยมันง่ายมากนะเท่าที่ผมมาคิดดูเนี่ยมันง่ายมากเพราะว่า มันมันยิงเร็วมากนะครับเราเมื่อเราไปเทียบเทียบกับเครื่องยิงลูกระเบิดแบบมิวกอน่ะที่มันเป็นสองร้อยอ่ะต่างกันนะครับ โอ้ไม่นะพยาธิ เราต้องฟังเสียงพยาธิด้วยนะครับฟังเสียงดูนะว่ามันจะเป็นจังหวะเดียวกันไหมนะครับแล้วก็รอ skill ระเบิดแล้วก็ตุ้ม มาแล้ว ค่อยๆยิงไปทีละตัวครับผมก็จะค่อยๆยิงไปทีละตัวแล้วกันนะครับ ยิงไป อุ้ย นะครับถ้าเป็นปืน เอ็ม สิบหก เนี่ยเอาไปยิงนะครับมันก็จะกระเด็น เนี่ยเห็นไหมครับมันกระเด็นนะครับบางทีมันกระเด็นโดนลูกตุ่มเลยนะครับเดี๋ยวการสั่นเกิดขึ้นนั่นไงครับเห็นไหม ลูกตุ่มเนี่ยมันจะทำให้ลูกตุ่มเนี่ยมันสั่นนะครับแล้วเราก็จะโดนดักลูกตุ่มนะครับเห็นไหมครับถ้ามันสั่นทีนึงเนี่ยโหมันลดเลือดเราเป็นยาวๆเลยนะ อันนี้ก็ไม่อยากให้ใช้ เอ็ม สิบหก นะครับอยากให้ใช้เป็นปืนพกซะมากกว่านะครับถ้าเราจะมาทำวิธีนี้ เราล่อออกมาก่อนไหม เราน่าจะล่อออกมาก่อนนะครับอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะ แล้วก็มาอยู่ด้านตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ก่อน อย่าให้มันมาถึงนะครับอย่าให้มันมาถึงกำแพงนะครับ ออกไปเลย อุ้ยกลัวโดนลูกตุ่มนี่แหละครับโดนมันต่อยครั้งหนึ่งแล้วก็กลัวโดนลูกตุ่มนี่แหละ อ่าเรียบร้อย ไปค่อยๆยิงตัวนี้นะครับ แล้วก็เราจะตามด้วยเป็น เป็นอาวุธประชิดนะครับทีหลังนะครับแล้วก็ยิงไปก่อนนะครับ รอจนกว่ามันจะวิ่งเร็วนะครับ โอเคแค่นี้พอแล้วครับ ถ้ามันต่ำกว่าสองร้อยนี่ก็คือมันวิ่งเร็วแล้วนะ ไปทดลองให้เขาดูหน่อยว่าความเร็วของเขาเท่าไหร่สี่สิบสี่ครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ เร็วเหมือนกับซอมบี้ตัวเล็กธรรมดานะครับมันมันเร็วประมาณนี้แหละ ไม่ได้เร็วมากจนอุ้ยวิ่งวิ่งไม่ทันแล้วไม่ใช่นะครับ บอกตรงๆว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะครับ อืม เฮ้ย เฮ้ยมันทำได้ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเอ้ยมันทำแบบนี้ เราทำให้มันเป็นจังหวะเดียวกัน นั่นแหละ สเต็ปง่ายๆเลยครับเราก็จะทำเหมือนอาวุธนะครับ เนี่ยเราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันกับอาวุธนะครับแบบนี้เลยนะครับ โอ้ตรงนี้ได้ ต้องทำให้พยาธิเนี่ยมันเป็นโจมตีแบบแบบพร้อมเพรียงกันเลย โอเคเลือดเขาเหลือสี่เหรอ นับให้ผมหน่อยแล้วกันนะว่าผมยิงไปกี่นัดแล้วพี่ เอ เค ของเราเนี่ยยังไหว ถึงแม้ว่าจะกำลาบหมดทั้งนี่แล้วนะครับแต่ถ้าเราเอา เอ เค ไปยิงเนี่ยผมเชื่อว่ายิงไม่ไหว ถ้าไม่ใช้วิธีนี้วิธีนี้อันตรายนะครับเราต้องแบบเชี่ยวชาญจริงๆ เอ้า เลือดเหลือคนละสี่เองเหรอ เอ้าหมดแล้ว โอ้ประหยัดลูกระเบิดอันนี้เก็บไว้ใช้นะ ลูกระเบิดสีลูกนี่เก็บไว้ใช้ <laughs> ไม่ได้ใช้แล้ว